ผ้ายันต์แดงมหาพิชัยสงครามนี่ สมัยก่อนทำแบบธรรมดาธรรมดา แต่แบบสมัยนี้ทำแบบชาตรีทั้งหมด คำว่าชาตรีนี่ มีกำลังมากกว่าคงกระพันธรรมดา ไปแจกทหารในสนามรบ จะนำตัวอย่างมาคนเดียว หรือว่าคนทหารสมาน เธอขึ้นมาจากฐานทัพฐานรบ ฐานที่ตั้งใจจะไปส้วมถือไฟฉายมาก็บอกเดียว ที่พอก็คอเข้าไป พอคอก็ปืนอาก้าจ่ออก จะบอกว่าเดี๋ยวเว้ยกูขี้ก่อน ไอ้เจ้านั่นก็ไม่ฟังยิงพืช พอยิงพืชก็มาพอกระทบตัวไม่รู้สึกว่าไม่มีแผล ไม่เจ็บมาก